สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอปนะครับแอปเล่นเกมนะครับJoy Zoo นะ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเล่นเกมแล้วก็ถอนเข้า True Money Wallet นะครับมาดูในส่วนของรายละเอียดของแอปนิดนึงนะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนนะครับอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะเริ่มต้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็ เลี้ยงหมูนะเลี้ยงสัตว์นะครับมันก็จะ ให้ดูเดี๋ยวกดก่อนรับรางวัล กดถอนในส่วนของตัวนี้เนี่ยมีล็อกอินก็คือ Facebook แล้วก็ Gmail นะครับFacebook แล้วก็ Google นะขออภัยก็กดเดี๋ยวผมใช้ Facebook แล้วกันนะครับ ล็อกอิน ID สำรองแล้วกันนะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เราก็เลี้ยงสัตว์ต่อไปนะครับ มันก็จะมี quest มาให้นะครับเนี่ย เลี้ยงหมู3ตัวเลี้ยงวัว2ตัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของถ้าจะปลดล็อกตัวถัดไปเนี่ยก็ต้องดูโฆษณานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันขึ้นโฆษณาเลยหรือเปล่าเนี่ย จิ้มมันอื่นไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมขอปิดเข้าใหม่นะรู้สึกว่าจะโฆษณาขึ้นมาเดี๋ยวขอข้ามก่อน มาดูในส่วนของการถอนนิดนึงนะครับ การถอนเลเวล 1 1% นะครับเลเวล 20 1.2% นะครับที่จะถอนได้นะครับส่วนเลเวล 45 ก็คือ 1.5% นะเลเวล 65 5% นะครับถึงถอนได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเลเวล 85 20% เลเวล 100 ก็ 100% นะครับ การถอนขั้นต่ำ น่าจะอยู่ที่ 10 บาทนะครับ การถอนเนี่ยสามารถถอนได้1ครั้งต่อวันนะครับในส่วนของการถอนเงินจะเข้าภายใน7วันนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะเลื่อนออกไปนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่นนะยังไม่เคยถอนแล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนเนี่ย เมื่อเพื่อนอยู่อันดับ2เราจะได้40บาท40บาทเนี่ยมันก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะน่าจะได้อยู่ประมาณ4สตางค์มั้งประมาณนี้นะ ถ้า 1% 40 สตางค์ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ระดับของเรานะครับเราจะได้ quest เพิ่มนะครับ อันนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับ35 บาทที่ได้มานะครับจาก quest เมื่อกี้เนี่ยที่จากการเลี้ยงหมูนะ ก็เรียบร้อย มันก็จะมาหักเราได้ 1% นะครับ ก็ได้ 35 สตางค์ แล้วเราก็เลี้ยงต่อไป แต่ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นนะครับ เราก็ต้องปลดล็อกทั้งหมดเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับ คือส่วนใหญ่มันก็ให้เราดูโฆษณานั่นแหละ ก็เป็นประมาณนี้ เอ๊ะ ปกติมันปลดล็อกมันจะให้ ใช้เหรียญซื้อนะ แต่ว่าของแอปนี้รู้สึกว่ามันจะ ให้ดูโฆษณาอย่างเดียวเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยมีกล่องบินผ่านนะครับ กล่องทองทองมีปีกนะครับ ก็บินไปละ ผมคิดว่าน่าจะดูโฆษณารับเงินเพิ่มอะไรพวกนี้ เดี๋ยวดูไข่ อันนี้คืออะไรนะ อ๋อ ตีไข่ ถ้าสำเร็จก็ได้ 1 บาท 50 ตังค์นะครับ มันก็จะมี quest ของมันนะ มีอะไรอีก ดูวิดีโอนะครับ อันนี้ภารกิจประจำวันนะครับ ดาวน์โหลด แอปลองเล่นนะครับ ก็จะประมาณดูโฆษณานะครับ แต่ว่าดู 3 ครั้งได้ 48 สตางค์ เล่นเกม 6 เกม กรอก ID เพื่อนนะครับ ก็คือกรอก ID เนี่ย เราจะได้ 9 บาท 66 สตางค์นะครับ เนี่ยมันก็อยู่ในของเชิญเพื่อนนะครับ ก็เอาโค้ดเนี่ยไปกรอกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ โอเค ในส่วนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ